ปิ้งปลาค่อใหญ่พี่น้อง เปิดนี่ จับหักก่อนเลยพี่น้องเปิดพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะผมมาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศหนาวๆแบบนี้พี่น้องได้ปลาเด้อพี่น้องเด้อปิ้งปลาค่อใหญ่พี่น้อง เปิดนี่ จับหักก่อนเลยพี่น้องเปิดพี่น้องเอ้ย อืม เปิด อ่อนซ้อนใหญ่ขนาดเลย อืม บี บีก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ เอา นี่ ปาดโถ เนื้อขาวหุยหุยอยู่ว่าที่นี่ นี่ เอา แซ่บๆนำกันกับจ่าบอลเด้อพี่น้องเด้อสดใส่กับ ซีฟู้ดเฮาแบบบ้านๆเลยครับเด้อ อืมเตรียมผักพร้อมมา อืม อืม เนื้อปลาแบบหวานแห้งเลย อืม มาเป็นก้อนๆแบบนี้เลย ห่อผัก แซ่บๆแล้วกันเด้อพี่น้อง หาดลงเลยน้ำจิ้ม แซ่บๆเลยพี่น้องเลย อืม อืม สุดยอดครับ เบิ่ง หม่องมันเสียบอีกหม่องหนึ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ให้ผมเบิ่งกัน อืมป๊าดตัว พี่น้องเห็นบ่ ใส่ปลาค่อใหญ่พี่น้องมาฮอดแล้วบาดนี้ อืม ของมัก มีฮอดไข่ แซ่บๆเลยครับพี่น้องจ้ำไปเลย อืม ยังครับ นี่พี่น้อง อืม เนื้อขาวๆ พูนๆอยู่ ปลาตัว นี่พี่น้องหาดลงไปเลย อืม ตัวเป็นโล่พี่น้อง อืม ใส่แซ่บๆดูนะ เนื้อนี่มาเป็นแบบ ก้อนๆไปเลยอืม เขาก็บรรยากาศหนาหนาวอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย กินนั่น ปิ้งปงปิ้งปลาเนาะ นี่ อืมสอนสดรส เนื้อปลาหวานๆเลย